มายังมาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บนึง โหลโหล มีใครดูไหมฮะเนี่ย โหลโหล ได้ยินแล้วกดไลค์หน่อยครับ ได้ยินแล้วกดไลค์หน่อยครับ เสียงไม่ อ๋อโอเคมามันดีเลย์ของผมมา โอ้ขออภัยครับมีคนติดตามอยู่ด้วยนะครับมาช้านิดนึงครับ
ส่งของอยู่
พอดีอุบัติเหตุฮะนิดนึงครับ สัญญาณ เพิ่งพร้อมฮะก็เลย ขออภัยด้วยสวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับคุณรังใช่ไหม อ่า ผมกำลังฟิลเตอร์อยู่นะครับมอนิเตอร์อยู่นะครับ อ่าใครที่ได้ยินนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์เพื่อให้ผมทราบสักนิดหนึ่งนะครับว่า ได้ยินหรือยังนะฮะอ่ะ
สวัสดีสองช่องทาง
ช่องทางไหนบ้างวันนี้
YouTube
โอเค
YouTube Facebook
เรากำลังไลฟ์พร้อมกันนะครับสองช่องทางก็คือ อะไรบ้างนะ Facebook และ YouTube นะครับนี่ สามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับบางคนมันหาวิดีโอย้อนหลังใน Facebook ลำบากนะครับอย่างเช่นผมนะฮะ หาลำบากนะฮะหาไม่ค่อยเป็นนะครับ เอา ใครครับเนี่ยสวัสดีนะครับ คุณพัศวร คุณตรินมาติน อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่สักครู่หนึ่งครับ ขออภัยนะฮะช้านิดนึงนะฮะแต่ว่า มาแน่นอน ผมกำลังพอดีผมและ ทางทีมงานนะครับ ทั้งหลายที่อยู่รอบตัวผมนี่กำลัง เช็คเรื่องสัญญาณและเสียงและภาพนะครับ และลิงก์นะครับ โอเคใช่ไหมโอเคชิคแลตนะฮะ อ่ะ เริ่มครับสวัสดีครับทุกๆท่านสวัสดีครับไม่รู้กล้องไหนเป็นกล้องไหนบ้างนะครับอยู่ใน Facebook Live นะครับและ YouTube นะ ซึ่ง อันนี้ มันจะกลับไปอยู่ที่ Facebook อ่า YouTube ด้วย Facebook ก็ยังคงอยู่นะครับใครที่จะดูย้อนหลังนะครับ Asics NOVABLAST นะครับ รุ่นที่ขายดีเรียกว่าแทบมากที่สุดนะครับในร้านของเรานะครับ เรียกว่าขายดีมากๆนะขายดีมากๆในโหมดของ ASICS นะครับในโหมดของ ASICS หรือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆถูกถามเยอะมากๆนะครับ มาแป๊บเดียวก็หมดทุกๆสีเลยไล่มาตั้งแต่สีแพลตินัมของเรามาสีโตเกียวอะไรต่างๆนะครับเข้ามาปุ๊บปุ๊บหมดตลอดณตอนนี้ เวลานี้ครับ NOVABLAST สีใหม่ครับนะ ออกแนวดูเป็นไง Colorful มากครับ Colorful มากนะครับ เป็น เดี๋ยวคำถามเดี๋ยวผมมาตอบนะครับเป็นแนวแบบสีสันจี๊ดจ๊าดทั้งทั้งสองเขาเรียกว่าไงสองสองเพศนี่ครับนี่ผู้ชายนี่ผู้หญิงนะครับ มีพี่ที่ร้านฮะถอยไปแล้วฮะหนึ่งคู่นะครับ ใส่คู่กับสไตเจนนะครับโดดเด่น เรียกว่าเห็นแต่ห้าร้อยเมตรนู้นนะฮะอ่า เห็นคนละฝั่งก็ยังเห็นนะ ใส่คู่สไตเจนลายๆสวยเลยโอเคมาดูกันครับดูสี กันก่อนนะครับสีส้มเนี่ยอ่าเห็นแบบกันง่ายๆก็คือพื้นสีฟ้าพื้นสีฟ้าแล้วก็ อ่าตัวตัวเชือกแล้วกันอ่ามันจะเป็นออกสีส้มโทนหลักนะครับฟ้าส้มเนี่ย มันก็จะเป็น ของผู้ชายนะครับของผู้ชายนะครับ เราอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับว่า ความ พิเศษของ NOVABLAST นะครับที่ทำให้ NOVABLAST เนี่ยมีเอกลักษณ์ชัดเจนก็คือเลิกใช้เจลไปนะครับใช่ไหมนะในอดีตของ ASICS นี่คือเจลทุกรุ่นเจลทุกรุ่นนะครับมีเจล อ่า นี่โอ้ลืมลืมโหดูพื้นพื้นลายลายด้วยนะฮะ อ่าคือวิ่งปั๊บแล้วก็ยังแบบเห็นนะฮะเห็นลายนะฮะ ASICS นี่คือเราจะสังเกตได้นะครับถ้าวิ่งปุ๊บ พอยกเท้ามาจะรู้เลยนะครับว่ายี่ห้อนี้คือ ASICS นะฮะแบบนี้คือเอ้ยตรงนี้มันเป็นนี่ด้วยอะ reflect ด้วยป่ะเนี่ยฮะ เป็นแบบสีเหมือนแบบทับ ออกลุ้งๆนะครับมันเป็น reflect ยางนะครับนะตัวเนี้ย อุ้ยมันมีเห็นไฟไหมไม่เห็นนะ แหม มันมี reflect ด้วยเหรอโอ้ย เอาว่ะ ครับ ไม่ใช้เจลนะอ่ะตรงนี้มันจะมีคำว่า ASICS อยู่นะครับเนี่ยทั้งสองด้านเลยนะมันเขียนคำว่า ASICS นะครับอ่ะโอเคดูของผู้หญิงกันบ้าง สวยสันโอ้สีสันสวยงดงามนะครับนี่ของผู้หญิงนะครับพื้นเหลือง แล้วก็ ตัดด้วยโทนชมพูนะครับ นี่ เดี๋ยวคำถามทั้งหลายนะครับเดี๋ยวผมจะมา พูดคุยนะครับพูดคุย นี่ สีผู้หญิงนี่ดุมากนะครับถ้าใครกำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะครับหรือว่าดูวิดีโอย้อนหลังนี้นะครับ เอามาโชว์ไม่ได้ต่างเฉพาะสีนะครับ นะ อย่าลืมนะให้ได้ดูนะครับว่า มัน มีความเปลี่ยนไปบางอย่างนะครับของ NOVABLAST มีใครดูอยู่ไหม มีคนดูอยู่ใช่ไหม มีความเปลี่ยนไปบางอย่างของ Upper นะครับใน NOVABLAST ปกติแฮ่ผมไม่เก็บไว้เลยครับของท้ายเลยนะครับ NOVABLAST ขึ้นชื่อทีแรกที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกนะครับว่า ไม่ใช้เจลนะไม่มีเจลอยู่ใน รุ่น NOVABLAST นะครับซึ่ง Nimbus Kayano รุ่นดังต่างๆเนี่ยใช้เจลมาหมดนะครับ NOVABLAST เป็นรุ่นที่ไม่ใช้เจลนะครับจึงมี เอกลักษณ์แล้วก็ อัพชื่อขึ้นมาได้เนาะแล้วก็มันใส่ดีมากคือมันใส่แบบสบายมากนะครับ เรา ได้เห็นความเปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะสีนี้ก็คือ upper ครับ upper ของมาแล้วครับขอบคุณครับ upper ของ NOVABLAST ครับ อยู่ไหนอยู่ไหน เฉพาะสีนี้นะครับเฉพาะคอลเลกชันนี้นะเฉพาะคอลเลกชันใช้คำว่าคอลเลกชันละกันเพราะว่าสีผู้ชายกับสีผู้หญิงชื่อคนละชื่อนะครับ นะนี่ ไม่เหมือนกันนะครับนะอันนี้จะเป็นชั้นเดียวนะครับ คือนิ่มกว่าใช่ป่ะใช้คำใช้ศัพท์นี้ได้ไหมนะนุ่มกว่าในคำว่านุ่มกว่าแล้วกันเนี่ย เนี่ยมันจะต่างกันออกไปนะครับอ่ะขอโทษโทษเปลี่ยนเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านอ่ะเนี่ยมันจะเห็นเลยว่า upper ไม่เหมือนกับสี สีอื่นๆนะครับ ตัวสีโตเกียวหรือว่าสีแพลตินัมนะครับหรือว่าสี โอ จี สีสีเดิมๆที่ออกมานะครับคอลเลกชันนี้ upper เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวสกรีน นะ ตัวสกรีนตรงเนี้ย ของ ของรุ่น ใหม่สีใหม่นะครับตัวเนี้ยมันจะเรียบนะแปะลงไปนะคือเป็นเหมือนกับ สกีแบบ flex อะปั๊มมันหน่อยๆนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปขึ้นมานะครับนะคือคนละคนละแบบกันนะครับนะนี่คือ detail บางอย่างนะครับแต่ว่าตัวรายละเอียดหลักนะครับยังเหมือนกันนะครับ วัสดุอะไรทุกอย่างยังเหมือนกันนะครับเชือกเชือกอะไรก็แล้วแต่ครับ อ่า ยังคงใช้โฟมเดิมนะครับใช้โฟมปาร์ตนะครับนะอ่ะ นี่คือสีใหม่ล่าสุดนะครับของ NOVABLAST นะครับซึ่งเข้ามาจำนวนใช้คำว่าไม่เยอะเลยนะครับไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ถูกถาม มาเยอะมากนะครับนะถูก จำหน่ายออกไปหลายคู่แล้วในวันนี้ เนาะ อ่ะขอตอบคำถามนิดนึงนะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่ทักทายผมอยู่นะครับ คุณแพทริกอ่าโหขอบคุณมากเลยครับนี่ต้อง ดูเรียกว่าติดตามทุกคลิปเลยนะครับผมมาช้านะครับวันนี้ขออภัยจริงๆฮะ คุณตรินมาตินนะครับแจ่มครับโอ้ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับคุณพัสวรนะครับ ASICS สุดๆสีสันนะครับใช่ครับเดี๋ยวมีทีเด็ดอีกนะเดี๋ยวมีทีเด็ดอีกเยอะเลยนะ อันนี้คือค่อยๆปล่อยออกมานะครับเนื่องจากสามสามนี่มันจะ เดือดมากนะครับนะช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะก็เลย ขยับตัวมากไม่ค่อยได้นะครับ คุณอภิรักษ์ รองเท้าดีมากๆประทับใจนะครับอ่าเป็นรองเท้ายอดนิยมนะครับเรียกว่า สำหรับคนที่เริ่มวิ่งหัดวิ่งหรือว่าวิ่งมานานแล้วหารองเท้าก็ผมใช้คำว่าไงดีรองเท้ากลางๆนะครับที่ ที่ครบตอบโจทย์ในแทบทุกๆด้านนะ ชิลได้ช้าได้ เร็วได้นะครับอ่าใส่สบายๆได้ใส่ฟิตเนสก็ได้นะครับตัวนี้นะใส่ฟิตเนสก็ พอดีนะครับโอเคครับราคาครับโอ้ขอบคุณมากครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะจัดใส่สักคู่เดี๋ยวจะจัดสักคู่ไว้ใส่วิ่งกับหมอมิยูวันอาทิตย์มาเลยครับมาเลยครับหมอมิยูวิ่งเพจ ที่กำลังดีของพวกผมนะฮะ <laughs> หมายถึงว่า พอพอไหวนะครับประมาณเพจห้านะครับนะมาใส่นี่คิดดูว่ามาใส่วิ่งนะครับนี่คู่หมอมิยูโดดเด่นแน่นอนครับวิ่ง ตีคู่หมอมิยูนะครับ แจ่มแน่นอนครับรองเท้าคู่นี้นะ วันอาทิตย์นะครับนะข้ามไปหน่อยคุณปามี่นะครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทครับ สี่พันเก้าร้อย บาททั้งชายและหญิงซึ่ง สมาชิกร้านนะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมาชิกร้านลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทักมาได้เลยนะครับ ไลน์ Facebook นะครับหรือว่า Shopee Lazada นะครับเว็บไซต์ของเรา เฉพาะสมาชิกนะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ
มีมีคำถามจาก YouTube ด้วย
มีคำถามจาก YouTube ครับผม ผมไม่เห็นฮะต้อง
เห็นไหมหนักเท่าไหร่ครับตัวนี้
หนักเท่าไหร่ฮะ
เอ่อ ผู้ชายไซส์สิบครึ่ง
ผู้ชายใช้สิบครึ่ง
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบกรัมครับอ่าผู้ชายใช้สิบครึ่งนะครับสองร้อยเก้าสิบกรัม กลางๆนะครับน้ำหนักกลางๆนะครับ โอเคอ่ามีใครดูอยู่นะครับใครที่ต้องการสั่งนะครับเรามีลิงก์แล้วนะครับอยู่เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างก็จะมีลิงก์ของ ASICS NOVABLAST สีใหม่ล่าสุดนะครับนะผมรู้สึกว่า อึดอัดน้อยลงแอบอึดอัดน้อยลงนะครับนะเนื่องจาก upper มัน โปร่งขึ้นมันโปร่งขึ้นเนี่ย upper มันโปร่งขึ้นเนาะโอเค ฝากไว้นะครับทั้งหมดทั้งมวล ใช้เวลานานไหมเนี่ยผมไม่ใครที่กำลังเข้ามานะครับอยากรู้คำถาม อะไรนะครับอยากจะถามอะไรนะครับ มาได้เลยนะครับมาได้เลยในตอนนี้นะก่อนที่จะลาจากกันไปนะฮะ อ่ะ เรามี ASICS อะไรอีกบ้างไหมพี่ที่เราเข้ามา Dynablast ใช่ไหม Dynablast สีใหม่ ด้วย สีใหม่และสีใหม่นะครับสีใหม่ อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้วสีใหม่สีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสีใหม่ อีกสีใหม่นะครับ
แล้วก็
แล้วก็นูซาไตรบอกได้ไหมเนี่ย บอกได้อยู่นะ รุ่นใหม่ครับนูซาไตรใครที่เคยยังไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับนูซาไตรนะครับ อันนี้ถ้าใครมาดู YouTube ย้อนหลังไม่ต้องตกใจนะครับนะมันอาจจะเป็นอดีตไปแล้วนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะครับนูซาไตรนะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะสีประมาณนี้เลยสีประมาณนี้ใครที่ชอบแนวนี้นะฮะแต่ตัวนี้ยังไงก็คุ้มใครที่เป็นแฟน ASICS นะครับ Novablast ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับนะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดโดยเฉพาะผู้ชายผมบอกเลยโดยเฉพาะผู้ชายขายเร็วมากนะครับสีเก่าๆของเราไม่มีเหลือเลยของผู้ชายแม้แต่คู่เดียวครับแม้แต่คู่เดียวนะ เหลือสีใหม่ที่เพิ่งเข้ามานี้นะสีปี๊ดๆนี้เลยนะแนว colorful แล้วก็ Novablast ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะย้ำนะฮะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะสมาชิกร้านลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกช่องทางนะครับ เว็บไซต์ Shopee Lazada หน้าร้านอยู่สวนลุมลืมไปเลย รองเท้าคู่นี้นะครับและรองเท้าทุกคู่ในร้าน BananaRun อยู่ที่สาขาสวนลุมพินีครับอยู่ที่สาขาสวนลุมพินีนะครับมาลองได้เปิดทุกวันครับไม่มีวันปิดครับเปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับนะเปิดทุกวันไม่มีวันปิดนะครับ โอเค วันนี้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับรุ่นใหม่ อะไรให้ พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ใครที่ดูอยู่ยังมีคนดูอยู่ไหมครับพรุ่งนี้นาฬิกาครับนะ นาฬิกา นาฬิกาแบบที่เรียกว่าที่สุดของแจ้นะฮะ ที่สุดของแจ้นะ เรียกว่าตัวแรงที่สุดนะยังมีใครดูคุณหลายท่านมากนะครับ โอ้อยู่ในมือผมแล้วนะครับนี่ผมจับครั้งแรกเลยเนี่ย มาคิว นะครับเบามากเบามากนะครับกามิน รุ่นใหม่ล่าสุด แพงที่สุดนะฮะ พรีเมียมที่สุดนะครับพรีเมียมที่สุด ที่สุดของที่สุดนะฮะอ่าเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพบกับพี่ยงแน่นอนครับพรุ่งนี้เอาวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับใครที่ต้องการ ASICS Novablast นะครับไม่ว่าดูไลฟ์นี้ดูย้อนหลังหรือว่าดูใน YouTube นะครับแล้วต้องการถามคำถามเกี่ยวกับเหมาะกับเท้ายังไงบวกไซส์อะไรไม่บวกไซส์นะครับ แชทเข้ามาครับแชทเข้ามานะครับนะแนะนำให้ต่อให้แชททาง Facebook ไลน์ Shopee Lazada อันนี้จะตอบเร็วที่สุดนะครับหรือโทรมาเลยก็ได้นะครับเรามีเบอร์ทิ้งเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ดูกันในยามเย็นนะครับนะแวะเข้ามากันนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ